OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง 2 ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะคลิปนี้มาเทียบค่าพลังลูก้าโมดริชนะตัวไอคอนนะครับผม ตัวพื้นหลังไอคอนแล้วก็ตัว พวกนี้นะว่าไอคอนเนี่ยเด่นตรงไหนอาจจะไม่ใช่ตัวที่ดีที่สุดหรอกผมว่าอาจจะไม่ใช่ตัวที่ดีที่สุดแต่มัน ที่เด็ดมันเยอะนะครับผมนะโดยเฉพาะตัวที่ผมอัพใหม่เนี่ยนะอัพไปเนี่ย มันได้98นะครับผมแล้วตรงนี้คือสุดเหมือนกันนะตรงนี้คือสุดโอเคมา ถ้าเทียบกับเวอร์ชันไหนล่ะ นะถ้าเป็นแบบ no style อย่างเงี้ยมันคือ Orchestrator นะครับผม สไตล์ปีกเหรอปีกขอไม่เทียบนะตัวสร้างสรรค์เกม ฟีเจอร์เขียวเนี่ยมันหลากหลาย แต่ตัวล่าสุดเนี่ยที่เด็ดมันก็คือการจ่ายบอลแล้วก็ครองบอลสองอย่างนี้คือทีเด็ดเลยนะโคตรดี นะครับผม โคตรดีนะฮะโคตรจะดีอยู่แล้วนะครับผมโอเค นะฮะก็ ครองบอลจ่ายบอลก็ยังดีกว่านะครับผมก็ยังดีกว่าส่วนตัวนี้เนี่ยกลางรับตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างโกงนะ stat มันโกงเลยดิดีทุกอย่างนะครับผมแต่สุดท้ายแล้วครองบอลกระจายบอลก็ยังสู้ตัวไอคอนไม่ได้นะยังสู้ตัว iconic ไม่ได้นะครับผมโอเค iconic ถือว่ามัน overall จะไม่ได้เยอะแต่มันก็มีทีเด็ดนะดูดินะพวก ball control นะครับผมนะครองบอลอะไรเงี้ยสู้ iconic ไม่ได้โดยเฉพาะสูตรที่ผมอัพใหม่เนี่ยตรงนี้นะถ้ารวม boost ก็98อ่ะ98 98 99นะครับผมดีกว่าแน่นอนนะครับผมครองบอลจ่ายบอลดีกว่าเวอร์ชันอื่นแน่ๆนะสำหรับตัวล่าสุด ดูดิ ครองบอลจ่ายบอลดีกว่าตัวอื่นแน่ๆนะครับผม ครองบอลจ่ายบอลดีกว่าตัวอื่นแน่ๆ 100% นะ 100% แต่อย่างอื่นมันก็ไม่ได้แย่นะมันก็ได้ balance ได้พลังการยิงมานะครับผม โอเค โครเอเชียนะครับผม โครเอเชียเนี่ยครองบอลกระจายบอลอ่ะตัวล่าสุดกินเลยตัวของฟรีไอคอน iconic อ่ะ นะส่วนตัว96นะครับผม overall 96เนี่ย ก็ยังสู้ไม่ได้เอาจริง ก็ยังสู้ไม่ได้นะตัวเนี้ยครองบอลจ่ายบอลดีจริง นะแต่ตัว96มันจะได้เกมรับมาเยอะ นะฮะโอเค แต่ตัวล่าสุดมันมีทีเด็ดนะครับผมก็คือครองบอลกระจายบอลนะ ตัวที่อยู่ในแพ็ก epic เหรอโอ้โหเอาจริง ก็ยังสู้ไม่ได้เพราะว่าเทียบใหม่ตรงนี้เนี่ยก็95เหมือนกัน ก็95เหมือนกันตรงนี้ก็99เอาง่ายคือใกล้เคียงกันอะแต่ตัวนี้อาจดูดีกว่าได้แน่ ดูดีกว่าแน่ๆนะครับผมโอเคใกล้เคียงกันเลยว่ะแต่ตัวนี้ได้เกมรับถ้าไม่ได้เกมรับก็สูสีกันเลยแหละสองเวอร์ชันนี้ นะสูสีเลยนะครับผมแต่ตัวนี้คือที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเกมรับแค่นั้นเอง นะโอเคโอเค เจียมอยู่นะ หมดแล้วว่ะโมดริช มีแค่นี้ว่ะนะหมดแล้วว่ะ โอเค นะครับผม ก็ ถามว่าเป็นตัวที่ดีสุดไหม ไม่ใช่นะครับผม ไม่ใช่ตัวที่ดีสุดแต่ครองบอลกระจายบอลเนี่ย ดีที่สุดแล้วนะครับผม ครองบอลจ่ายบอลดีที่สุดแล้วสำหรับลูก้าโมดริชเวอร์ชัน Iconic นะครับผม ถึงจะไม่ใช่แบบ Iconic จริงๆก็เถอะ มันเป็นไฮไลท์แหละ มันเป็นตัวไฮไลท์แหละ แต่จะเรียกแบบ ก็ Iconic คือง่ายสุดจำง่ายสุดว่าพื้นหลัง Iconic ไงนะครับผม เรียกว่า โมดริช Iconic ก็ไม่ผิดเพราะว่าเป็นพื้นหลังของ Iconic Moment เลยนะ 100% นะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเทียบค่าพลังลูก้าโมดริช Iconic Moment นะครับผมประมาณนี้ประมาณนี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย Let's go.